สวัสดีครับเพื่อนๆชาว stocker ทุกท่านเลยกันครับวันนี้นะฮะเรามาทางสายวิดีโอกันหน่อยครับผมสำหรับคนที่ชอบของฟรีนะครับ วันนี้ครับมาแนะนำโปรแกรมตัดต่อคลิปวิดีโอขายที่ Stock Photo นะครับ ชื่อโปรแกรมว่า Davinci Resolve นะครับ มาถึงเวอร์ชันสิบสี่ แล้วนะครับตอนนี้ สิบสี่ นี้ยังรู้สึกว่ายังจะเป็น beta อยู่นิดนึงนะครับใครก็จะมี สิบสองจุดห้า นะครับที่ยังโหลดฟรีนะครับ โปรแกรมนี้นะครับใช้ได้นะครับขนาด Export มาที่ของฟรีนะครับ Export มาได้ถึงขนาด Ultra เอช ดี นะครับก็ ถือว่าถ้าใครยัง ไม่ซีเรียสมากกับ โฟร์ เค ก็ใช้ตัวนี้ ทำก่อนได้นะครับ โดยเฉพาะคนที่มีกล้อง ถึงแค่ Full เอช ดี นะครับก็ทำ Full เอช ดี ไปก่อนเลยกันครับส่วนมากลูกค้าก็ยังเลือกที่จะเป็น Full เอช ดี อยู่นะครับ Full เอช ดี ก็ยังขายดีอยู่นะครับ โฟร์ เค ก็เป็นเรื่องของตลาดอนาคตนะครับถ้าใคร อยากขายในอนาคตก็คงต้องไป โฟร์ เค เลยแล้วกันครับยังไงตัวนี้เป็นทางเลือกนะครับผม อย่างแรกครับเข้าพิมพ์เข้าไป Google เลยนะครับตรงนี้นะครับผมเข้ามาหน้านี้เลยนะครับก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ มีคนแนะนำว่าถ้าเครื่อง ไม่แรงมากให้ใช้ตัวนี้นะครับ เอา สิบสองจุดห้า ไปใช้ก่อนนะครับถ้าโอเคเครื่อง ความสามารถแรมสักแปดขึ้นอย่างนี้ครับแปดกิกขึ้นอย่างนี้นะครับ ซี พี ยู Core ไอ ห้า ประมาณนี้ นะครับ Hard Disk เอส เอส ดี หน่อยนะครับก็ได้นะครับตัวนี้ดาวน์โหลดก็ เขาจะให้ใส่ รายละเอียดก่อนวันนี้ผมใส่แล้วนะครับกรอกรายละเอียดให้เขาหน่อยนะกันครับก็จะมีทั้ง Mac และ Windows นะครับก็โหลดเข้ามาแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ หลังจากติดตั้งแล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับเข้าโปรแกรมหน่อยไปดูหน้าตาโปรแกรมมันหน่อยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของ Stock Photo เรานะครับไม่จำเป็น ต้องใช้อะไรกับมันมากนะครับจริงๆตัวนี้เป็นโปรแกรมเกรดสีระดับโลกเลยนะครับที่ ที่อะไรนะหนังสามร้อยอะไรที่เขาใช้นะครับ ก็ อย่างเราๆนี่ก็เอานิดๆหน่อยๆแล้วกันครับเดี๋ยวผมเอาเป็นเบื้องต้นแล้วกันนะครับเปิดขึ้นมาก็จะเจอหน้านี้นะครับอันนี้ไม่เป็นไรนะครับกดโอเคได้เลยครับผม นะฮะ เราก็สร้างโปรเจกต์นะครับขึ้นมาจาก new project นะครับแต่ผมสร้างแล้วตรงนี้แหละนะครับกด Open ได้เลยใครยังไม่สร้างก็สร้าง new project ขึ้นมานะครับ กด Open ไปเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาทางฝั่ง Windows ก็จะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี library ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้หรือเรามาหน้าเรามาที่หน้าตัดต่อเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงทำจะมีไทม์ไลน์อะไรให้นะครับเราก็คลิกขวาตรงพื้นที่นี้นะครับ แล้วก็ import media เข้ามานะครับ เราเอาแบบวิธีง่ายๆครับ ตัดง่ายๆ ไม่ต้องลงลึกมากนะครับ เราไปดูไฟล์ที่เราต้องการนะครับ เอาสักอันแล้วกัน ตัวนี้แล้วกันนะฮะ อ่าก็จะถามว่า the clip has different frame rates than the current project setting นะครับ เราจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยน frame rate video format ให้มัน match กันไหมนะครับ เราก็อ่ะ change ก็ได้ครับ change เปลี่ยนให้มัน match กันนะครับ หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ จากนั้นครับเราก็ได้ไฟล์มาแล้วดึงเข้ามาที่ไทม์ไลน์ครับผมฟึบอ่าดึงเข้ามาไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็ได้แล้วนะครับนี่ไทม์ไลน์ถ้าใครเครื่องช้าก็จะกระตุกอย่างที่ผมเป็นนี่แหละฮะนะครับนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ Mac สองพันสิบห้า แล้วนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ work เท่าไหร่นะครับ ยังมีอืดๆบ้างนะครับครับ จากนั้นครับวิธีการตัดหัวตัดท้ายนะครับ ก็คือเอาเมาส์นะครับไปชี้นะครับที่ต้นคลิปตรงนี้นะครับนี่อย่างนี้ครับดึงอ่าแล้วก็ดึงนะครับ ดึงกลับมาหน่อยอ่าอยากได้ถึงไหนนะครับ ตัดท้ายก็คลิกค้างตรงท้ายแล้วก็ดึงกลับเข้ามานะครับ แล้วก็ดึงคลิปไปชน ชนตรงจุดสตาร์ทคลิปอีกทีนะครับ ชนตรงเฟรมแรกเลยนะครับ จากนั้นก็ play ดูที่เราต้องการตัดหัวตัดท้ายที่ต้องการแล้วนะครับนะครับ ในโปรแกรมนี้ก็ข้อดีก็คือฟรีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ข้อต่อไปก็คือสามารถปรับแสงปรับสีได้เกรดสีพวกนี้ได้นะครับ อันนี้ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับเขาจะใช้แบบ node นะครับ ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมดูอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้แบบคร่าวๆนะฮะนะครับดูว่านะครับ ถ้าวิดีโอที่มันมีความละเอียดน้อยอย่างเซนเซอร์มันน้อยนะครับมันเราปรับปรับวิดีโอเยอะปรับเยอะมันอาจจะมีมีผลนะครับ ผลกระทบต่อเนื้อไฟล์วิดีโอนะครับ ก็ปรับนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมก็ปรับ contrast ปรับอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของ panel นี้ก็คงให้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันเองแล้วกันครับนะครับ มาถึงในเรื่องของเสียงครับถ้าไม่เอาเสียงนะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด delete ได้เลยนะครับ คลิกสีเขียวนะครับเนี่ยคลิกสีเขียวตรงนี้ครับ แล้วกด delete ได้เลยนะครับอ่ะเห็นไหมก็กดมาที่ไทม์ไลน์ตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็มันมีหลายวิธี อีกวิธีหนึ่งก็คือตอน export เราก็จะไปปิด export audio ออกนะครับ หลังจากเราเสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ครับ deliver ตรงนี้นะครับ นะก็จะมาถึงวิธี save แล้วนะครับ render นะครับ กด location กดที่ browse นะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่เราจะ save นะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ กดโอเคนะครับ file name นี้มันจะเป็นชื่อที่เราตั้งโปรเจกต์นะครับ render เป็น single clip นะครับ export เป็น QuickTime นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็น ส่วนมากเป็น Photo JPEG เลย แล้วกันนะครับ เพราะว่าทาง iStock ก็รับ Photo JPEG แล้วของ โฟร์ เค นะครับ frame rate ตามที่เราถ่ายมานะครับ อ่า Quality ก็ Best นะครับ โอเค Audio ตรงนี้นะครับ เราคลิก Audio ตรงนี้แล้วเราคลิกที่ติ๊กที่ Export ออกก็ได้นะครับ Export ออก แล้วเราก็ไม่ได้ อันนี้แล้วนะครับ เราก็ไม่ได้อ่า ไม่ได้เสียงแล้วนะครับ Resolution นี้นะครับ เลือกได้เนี่ยครับ สูงสุด สูงสุดถึง Ultra เอช ดี นะครับ นี่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เราสามารถ ปรับได้ถึงขนาดตรงนี้เลย ผมว่าเหลือเฟือนะนะครับสำหรับ คนที่ไม่ซีเรียสอะไรมากได้ก็ไม่ได้ทำ โฟร์ เค อะไรเยอะนะครับ อ่าก็ จากนั้นกด อ่า add render queue นะครับ ตรงนี้นะครับผม ฟับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นกด เดี๋ยวผมขยายเต็มจอก่อน กด start render ฟึบนะครับ ทีนี้เราก็รอครับ รอมัน render ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่เราจัดเก็บนะครับผม นะฮะ ใครที่มีความสงสัย มีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็ สอบถามมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube หรือทาง Facebook ผมเลยกันนะครับสำหรับวันนี้ Johnstocker ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ